แฮะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมปลื้มครับผม ปึ๊บเกมครับผม สีสีครับ บุ๊คครับ
ตั้มครับผม สวัสดีค่ะหมายค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพ มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
กินเนี่ยมีความสำคัญต่อสุขภาพเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าร้านสะดวกซื้อที่พวกเราจะนึกถึงเป็นอันดับแรกในการที่จะมาซื้ออาหารนะครับ ก็คือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมีอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ
ค่ะมาดูกันเลยนะคะว่าเราได้อะไรกันบ้าง ในส่วนแรกก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ อย่างแรกก็คือน้ำเปล่า อย่างที่เรารู้กันนะคะ น้ำเปล่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่สองก็คือชานะคะ เราก็จะเลือกเป็นน้ำชา ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเราซื้อน้ำอัดลมหรือว่าแบบว่าเครื่องดื่มน้ำโค้กอย่างนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้ก็จะเป็นโปรตีนสูงไขมันต่ำนะคะ ไม่มีน้ำตาลค่ะรสนี้ก็จะเป็นสูตร original ด้วยนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นนมค่ะ นมก็จะมีแคลเซียมสูง แล้วก็มีวิตามิน B สูงด้วยค่ะ ต่อมาอย่างสุดท้ายในหมวดของเครื่องดื่มก็จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้ก็จะมีคุณค่าทางอาหารสูง แต่ว่าก็จะเป็นพวกน้ำตาลก็สูงด้วยเช่นกันค่ะ เราควรเลือกรับประทานแต่น้อยค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นหมวดอาหารนะคะ ก็จะให้โปรตีนสูงค่ะ ไขมันต่ำค่ะ ส่วนอันนี้ขนมปังนะคะ ก็จะเลือกเป็นขนมปังโฮลวีตค่ะ เพราะให้คุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าขนมปังขาวนะคะ
ครับมาในส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนของขนมนะครับ อันแรกเป็นทาโร่ครับ ซึ่งมีไขมันต่ำแล้วก็มีโปรตีนที่สูงครับ อันที่สองเป็นมันเบอร์รี่อบแห้งครับ ไม่มีวัตถุกันเสียไม่เจือสีนะครับ เป็นสิ่งที่ได้จากธรรมชาติแน่นอนว่าไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอนนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นขนมครับ ซึ่งบางคนอาจจะแบบว่ากินขนมพวกนี้แล้วไม่อาหารไม่ค่อยอยู่ท้อง ก็จะเลือกเป็นอาหารขนมที่มาจากธัญพืชครับ ซึ่งมีกากใยอาหารนะครับ ช่วยในการย่อยอาหารนะครับ
ค่ะ อาหารที่มาจากเซเว่นของเราก็เป็นแนวทางในการเลือกเพียงเท่านี้ค่ะ
อาหารเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อสุขภาพของพวกเรานะครับ ซึ่งเราทุกคนสามารถที่จะเลือกซื้อเลือกกินอาหารที่ดีและมีประโยชน์และอร่อยให้กับร่างกายของพวกเราได้ครับนี่ก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้ออาหารง่ายๆในไลฟ์สไตล์ของพวกเราครับ